หัวข้อภาพรวมเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ บทเรียน ระบบเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ที่คนนิยมใช้ในปัจจุบัน ครับบทนี้ผมก็จะพามาดูนะครับระบบเว็บไซต์คอร์สออนไลน์นะครับที่คนนิยมใช้ในปัจจุบันนะครับ ตรงนี้ก็จะไม่ได้ ไปพูดถึงพวกระบบที่เป็นระบบ ฝากคอร์สขายเป็นแนวเว็บคอร์สตลาดกลางนะครับที่เราต้องเอาคอร์สไปฝากวางขายกับเขานะครับหรือว่าผมยังไม่ได้พูดถึงระบบที่จะต้องไปจ้างทำหรือว่าเป็นระบบที่ coding ขึ้นมาเองนะครับแต่ผมจะพูดถึงระบบหลักๆอยู่ 2 ระบบนะครับก็คือแบ่งแยกออกเป็นระบบที่ใช้เป็น SaaS นะครับหรือว่าเป็นแนวเว็บกึ่งสำเร็จรูปนะครับที่เราสามารถอัพวิดีโอเข้าไปได้เลย แล้วก็เพิ่มเติมเนื้อหานะครับในส่วนของเนื้อหาโดยที่ไม่ต้องไปจัดการระบบในส่วนของโครงสร้างเว็บไซต์นะครับนั่นก็คือระบบ SaaS นะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นระบบของ WordPress นะครับที่เป็นระบบที่คุ้มค่าราคาประหยัดนะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับแต่งอะไรต่างๆ ได้ยืดหยุ่นนั่นเองนะครับสำหรับระบบ SaaS นี่ผมก็ยกตัวอย่างให้เห็นอยู่ ยกมาอยู่ 3 ตัวนะครับ จริงๆมีมากกว่านี้เป็นหลักร้อยตัวนะครับ แต่ว่าเอามาให้เห็นรูปแบบหน้าตาเว็บไซต์ หรือว่าระบบการทำงาน แล้วก็พวกราคาอะไรของเขาเนี่ยให้ดูกันก่อน 3 ตัวนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ คือตัวที่4เนี่ยก็จะเป็น Tutor LMS นะครับ ก็คือเป็นระบบ WordPress นะครับที่เราจะใช้ plugin WooCommerce เข้ามาช่วยกับ WordPress นะครับ แล้วก็จะใช้ plugin เฉพาะทางก็คือตัว Tutor LMS นะครับในการขับเคลื่อนให้มันเป็นคอร์สออนไลน์ของเรานะครับ จริงๆ ระบบของ WordPress นอกจาก Tutor LMS แล้วนะครับก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวนะครับ เพียงแต่ว่าตัว Tutor LMS เนี่ยเป็นตัวที่ผมเลือกใช้นะครับก็คือผมจะเอามาสอนนะครับในฝั่งของ WordPress นั่นเองนะครับ เพราะว่ามันเป็น ตัวที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวไม่ใหญ่เทอะทะน้ำหนักเบา นะครับ แล้วก็เหมาะกับคนที่ใช้ระบบที่ แค่ขายคอร์สเรียนนะครับในลักษณะของเว็บไซต์ส่วนบุคคลนะครับที่ขายคอร์สเรียนผู้ประกอบการหรือว่าเป็นบริษัท หรือว่าเป็นสถาบันที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก ไม่จำเป็นที่จะต้องมีระบบที่ซับซ้อนเกินไป ให้มันหนักเปล่าๆนะครับ เราก็จะหันมาใช้เป็นตัว Tutor LMS นะครับ จริงๆตัว Tutor LMS นะครับก็จะมีให้เลือกทั้งธีมทั้ง Plugin นะครับของค่าย Dermium เนี่ยนะครับก็จะมีให้เลือกธีมด้วยตัว Plugin ด้วยนะครับแต่ว่าทุกวันนี้ Tutor LMS สามารถที่จะใช้งานร่วมกับธีมอื่นๆได้แล้วได้หลากหลายนะครับแต่ว่าผมก็ยังที่จะมักที่จะหยิบยกของค่ายเดียวกันมาอยู่นะครับก็คือเป็นธีมของค่ายเดียวกัน แล้วก็นี่ก็คือตัว Plugin นะครับที่ใช้กับ WordPress นะครับ เดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปให้สั้นๆนะครับ ตัว Teachable นะครับก็เป็นตัวแรกนะครับ เป็นตัวที่คนไทยเรานะครับชอบใช้นะครับ เพราะว่ามันใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็สามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอเข้าไปได้เลยนะครับ แล้วก็ใส่เนื้อหานิดๆหน่อยๆนะครับ ก็สามารถที่จะมีคอร์สออนไลน์ใช้งานได้แล้วนะครับ แต่ว่า ข้อเสียก็คือมันจะมักจะถูกจำกัดในเรื่อง ของฟีเจอร์ต่างๆนะครับ ถ้าเป็น plan ต่ำๆเนี่ยก็คือ plan ราคาถูกเนี่ยหรือว่า plan ฟรีของเขาก็คือแทบจะทำอะไรไม่ได้นะครับ ก็คือ ถึงจะทำอะไรได้ ก็จะมีในเรื่องของข้อจำกัดนู่นนี่นะครับสารพัดนะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือเขาต้องการให้เราขยับ plan นั่นเองนะครับ แม้ว่า Teachable เนี่ยนะครับเราจะขยับ plan แล้วนะครับ มันก็ยัง ไปยังไม่สุดนะครับ ก็คือในเรื่องของการปรับแต่งเว็บไซต์เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้เต็มที่นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็ถือว่าเป็นตัวที่ใช้งานง่ายแต่ไม่สุดก็แล้วกันนะครับ ขยับมาที่ฝั่งของ Kajabi นะครับ Kajabi นะครับก็เป็น SaaS อีกตัวหนึ่งนะครับ ก็คือSaaS นี่ก็ย่อมาจาก Software as a Service นะครับ ก็เป็นแพลตฟอร์มที่ได้รับความนิยมในระดับโลกนะครับ ซึ่งข้อดีของเขาก็มีมากมายทำอะไรได้แบบคุ้มค่าเลย แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มตัวเดียวที่ผมคิดว่าใช้งานได้ง่ายแล้วก็เป็นมืออาชีพมากที่สุดนะครับ แต่ว่าราคาของเขาเนี่ยค่อนข้างแพงนะครับ ก็คือ plan ต่ำสุดของเขาเนี่ยก็ น่าจะ100กว่าเหรียญแล้วนะครับ100กว่าเหรียญก็ตกเป็นเงินบาทก็ 3-4 พันนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ก็ยังใช้งานได้ไม่เต็มที่อยู่ดีนะครับ ก็มีในการจำกัดในเรื่องของระบบ cost นะครับ ก็คือจำกัดที่เขาจำกัดให้ทำได้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็จะมีการจำกัดในฟีเจอร์อื่นๆ อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจะใช้ให้เต็มที่ก็ น่าจะเป็นต้องขยับ plan ไปอีกเป็น plan กลางๆของเขานะครับ ซึ่งราคาก็จะอยู่ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินบาทก็น่าจะอยู่ประมาณ 6,000 ถึง 7,000 บาทประมาณนี้นะครับ นี่ก็คือชำระเป็น รายปีนะครับ ถึงจะได้ราคาแบบนี้ถ้าจะชำระเป็นรายเดือนก็ rate นี้ก็จะสูงขึ้นอีกนะครับ แต่ว่า ในการใช้งานนะครับ Kajabi นี่น่าจะใช้งานง่ายที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าเป็นอัตโนมัติทุกอย่าง แล้วก็ข้อดีของระบบ SaaS นะครับทุกตัวก็คือเราไม่ต้องมาติดตั้งเชื่อมต่อระบบด้วยตัวเองนะครับ ก็คือแพลตฟอร์มเขารองรับทุกอย่างไว้ให้แล้ว แค่ใส่เนื้อหานะครับ ก็สามารถทำเป็นคอร์สออนไลน์ง่าย ๆ ได้แล้วนะครับ เรามาดูตัวอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวที่ชื่อว่า LearnWorlds ตัวนี้การปรับแต่งพวกเว็บไซต์เนี่ยจะปรับแต่งได้ลึกนะครับ แล้วก็ได้ดีกว่า Kajabi นะครับ แต่ว่าในเรื่องของระบบนะครับระบบอัตโนมัติต่างๆเนี่ยยังสู้ Kajabi ไม่ได้นะครับ แต่ว่าในเรื่องของการปรับแต่งเว็บไซต์ พวกการ coding เนี่ยนะครับก็คือ จะทำได้เหนือกว่า Kajabi นะครับ แล้วก็ระบบที่เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับ LMS นะครับหรือว่าเกี่ยวกับการใช้งานในคอร์สออนไลน์นะครับก็จะมีความเป็น LMS มากกว่านะครับก็คือระบบภายในของ LearnWorld เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็ใช้งานได้ในส่วนของคอร์สออนไลน์ได้เหนือกว่า Kajabi นะครับ การที่เราจะใช้งานได้ในระดับนั้นนะครับเราก็ต้องเลือกเป็น plan ที่ค่อนข้างที่จะต้องคงไม่ใช่ plan ต่ำๆแน่นอนนะครับต้องเป็น plan ที่สูงๆของเขาเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มาที่ตัว Tutor LMS นะครับก็อย่างที่บอกก็คือมันเป็นปลั๊กอินของ WordPress นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วปลั๊กอินตัวนี้ก็มีราคาที่ไม่ได้ถูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งปลั๊กอินทั้งธีมนะครับก็มีราคาได้ไม่ถูกเลยนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วทุกอย่างก็ยังถูกกว่า SaaS ทุกตัวนะครับถ้าเรามาคิดเป็นค่าใช้จ่ายพวก รายเดือนนะครับหรือว่ารายปีนะครับที่เราต้องชำระที่เป็นค่าใช้จ่ายที่ต้องจ่ายกันทุกเดือนเนี่ยนะครับยังไงก็ถูกกว่านะครับแล้วก็การปรับแต่งนี้ได้เต็มที่นะครับได้ทุกอย่าง ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับว่าเราอยากปรับแต่งในส่วนไหน อยากปรับแต่งสุดแค่ไหนทำได้หมดเลยนะครับเพราะว่ามันเป็น WordPress นั่นเองแล้วเราก็จะใช้ลักษณะของการ host เว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับก็คือจะทำการเลือก hosting เองนะครับหาวิดีโอ hosting เองนะครับหรือว่าถ้าเราจะใช้เป็นตัวฟรีพวก YouTube อะไรพวกนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับข้อดีของตัว Tutor LMS ก็คือราคาคุ้มค่ากว่าแล้วก็ไม่ต้องจ่ายรายเดือนหนักๆเหมือนพวกนี้นะครับเพียงแต่อาจจะต้องมีในเรื่องของวิดีโอ hosting นะครับที่ต้องหาเองนะครับเพราะว่าระบบของ WordPress นี่ก็คือจะต้องหา hosting ของเว็บไซต์เองนะครับจดโดเมนเองนะครับแต่ว่า hosting ที่เราจะใช้อัปโหลดวิดีโอเนี่ยเราต้องหาเองแต่โดยรวมก็ยังถูกกว่าอยู่ดีนะครับ ในส่วนของเรื่องราคาของตัว Tutor LMS นะครับก็คือเป็นปลั๊กอินที่ผมคิดว่าคนจะไม่ค่อยอยากจะใช้เพราะว่าต้องมาจ่ายในราคาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับสำหรับคนที่มีของนะครับแต่ไม่มีเว็บคอร์สปล่อยของนะครับที่เป็นเว็บไซต์ของคุณเองจริงๆนะครับ อยากเอาเคล็ดลับความรู้ของคุณนะครับมาทำเป็นวิดีโอขายบนเว็บไซต์ที่เป็นของคุณเองจริงๆนะครับหรือเรียกว่าขายคอร์สออนไลน์นั่นแหละครับผมมีกลุ่มที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับผมจะมีคอร์สเรียนตัวเต็มนะครับที่มีให้คุณมากกว่าที่คุณดูวิดีโอนี้นะครับเพราะว่าวิดีโอนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองนะครับคอร์สเรียนตัวเต็มของเรานะครับให้เข้าไปที่กลุ่มที่ผมเพิ่งเปิดใหม่เมื่อเร็วๆนี้นะครับย้ำนะครับว่าคอร์สเรียนนี้แจกฟรีนะครับเป็นคอร์สตัวเต็มเลยนะครับจัดเต็มให้พิเศษสำหรับคนที่เข้ากลุ่มในช่วงนี้นะครับกดที่ลิงก์ด้านล่างนะครับเข้ากลุ่มไปรับคอร์สฟรีกันได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวก็แล้วกันนะครับ มาที่ตัวแรกนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น Teachable นะครับ จริงๆ ตัวที่ตีคู่กันมากับ Teachable นี่ก็คือ Thinkific แต่ว่าผมก็ขอหยิบยกขึ้นมาให้ดูแค่ Teachable ตัวเดียวก่อนก็แล้วกันนะครับ จริงๆ มันมีเยอะเป็นร้อยตัวนะครับ สำหรับตัว Teachable นี้คนไทยก็นิยมใช้กันนะครับ เพราะว่าก็คือตัดปัญหาเรื่องการทำเว็บไซต์ออกไปเลยนะครับ ไม่ต้องทำเว็บไซต์ เพียงแค่เรามีวิดีโอนะครับของเราที่เราอยากจะเอามาทำเป็นคอร์สนะครับเราก็ไปออกแบบคอร์สออกแบบหัวข้อบทเรียนของเรานะครับ แค่นั้นเองนะครับอัปโหลดวิดีโอขึ้นไปที่เว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ แต่ข้อเสียก็คือเรื่องของราคานั่นเองนะครับ แม้ว่ามันจะมีในเรื่องของ plan ฟรีนะครับ แต่ว่าเราก็ต้องมีการขายอะไรพวกนี้มันก็จะมีข้อจำกัดอยู่นะครับ การ ในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับ ต่างๆนะครับ เราก็ต้องจ่ายให้เขาด้วยนะครับ ก็คือแม้แต่สมมุติว่าเราขยับขึ้นมานะครับเป็น plan basic นะครับเราก็ยังต้องจ่ายนะครับ ก็คือจ่ายเป็น 5%นะครับ อันนี้ก็คือ 10%บวกกับ 1 เหรียญนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น plan นี้ก็คือ 5%แต่ถ้าไม่ต้องจ่ายเลยนะครับ ไม่ต้องจ่ายค่าธรรมเนียมให้เขาเลยนะครับสำหรับในยอดขายคอร์สของเรานะครับ ต้องเป็น plan Pro นะครับ ก็คือ100กว่าเหรียญต่อเดือนนะครับ ซึ่งไอ้100กว่าเหรียญต่อเดือนเนี่ยอย่าลืมว่าตอนนี้มันถูกเลือกต้องชำระเป็นรายปีนะครับ แต่ว่าถ้าเราชำระเป็นรายเดือนนะครับ ราคาก็จะแบบนี้เลยนะฮะ ก็คือ 159 เหรียญต่อเดือน นะครับ ถ้าคูณออกมาเป็นเงินบาทก็น่าจะ 4,000 กว่าบาทนะครับ แต่ถามว่า 4,000 กว่าบาทเนี่ย จบไหม ก็ไม่ค่อยจบนะครับ เพราะว่าจะมีการกักฟีเจอร์อะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะยังระบบการล็อกอินอะไรพวกนี้ก็จะมองเห็นเป็น Teachable อยู่นะครับ ตรงนี้ก็คือข้อเสียของ Teachable นะครับ ก็คือเขาไม่ค่อยปล่อยแบรนด์ของเขาเท่าไหร่นะครับ แม้ว่าเราจะต้องมาชำระเป็นรายเดือนในราคาสูงขนาดนี้แล้วนะครับ แต่ว่าฟีเจอร์ก็ยังให้ไม่สุดอยู่ดีนะครับ ผมก็จะอธิบายคร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ข้อดีของ Teachable ก็คือสามารถที่จะอัปโหลดวิดีโอตรงนี้ได้เลย แล้วก็ไม่ต้องทำเว็บไซต์นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับของ Teachable ก็คือเขาจะมีพวก Payment Gateway เนี่ยเป็นของเขาเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราเลือกใช้งานเป็น Teachable นะครับยอมจ่ายในราคาแบบนี้นะครับ เราก็ไม่ต้องไปสนใจไปผูกกับค่ายบัตรเครดิต ไม่ต้องไปติดต่อเรื่องการชำระเงินในเว็บไซต์ของเรานะครับ ก็คือจบที่ Teachable เลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันก็แลกมาด้วยค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆ แล้วก็ราคาที่สูงนั่นเองนะครับ ต่อไปก็ไปดูของ Kajabi นะครับ Kajabi นี่ก็เป็นแพลตฟอร์มระดับโลกนะครับที่มีผู้ใช้งานเนี่ยผมคิดว่าน่า จะสูงที่สุดนะครับ อาจจะเป็นรองกับ Teachable อยู่หรือเปล่าก็เดี๋ยวค่อยไปดูกันนะครับ แต่ว่าก็เป็นแพลตฟอร์มที่ มืออาชีพนะครับ ส่วนใหญ่จะเลือกใช้นะครับ ก็คือ rate ค่าเงินของ โซนอเมริกาโซนยุโรปเนี่ยค่าเงินของเขามันใช้เงินเป็นพวกUSD เงินปอนด์อะไรพวกเนี้ยนะครับราคาเนี่ยมาเทียบกับบ้านเราเนี่ยนะครับค่าครองชีพหรือว่าการใช้เงินของคนไทยเราเนี่ยทางฝรั่งเขาอาจจะมองว่ามันไม่แพงนะครับแต่บ้านเรานี่ก็แพงไม่แพงนะครับเดี๋ยวลองไปดูราคากันเลยนะครับ ก็คือนะครับราคาเริ่มต้นนะครับนี่คือราคาชำระรายเดือนนะครับ เริ่มที่ 149 เหรียญนะครับ สำหรับ plan ต่ำสุดของเขานะครับแล้วก็ plan ที่น่าจะเหมาะสมก็คือ plan 199 เหรียญต่อเดือนนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงมากนะครับสำหรับคนไทยเราที่จะต้องมาจ่ายอะไรแบบนี้ทุกเดือนนะครับ สมมุติว่าเราเลือกเป็น plan ต่ำสุดของเขานะครับเราสามารถที่จะทำคอร์สออกมาได้แค่ 3 คอร์สไม่เกินนี้นะครับแต่เขาจะไม่มีในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะครับอะไรพวกนี้ก็ค่อนข้างที่จะปล่อยมากกว่า Teachable นะครับก็คือไม่ได้มากักไม่ได้มาล็อกอะไรกันมากนักเหมือน Teachable นะครับแต่ว่าก็จะมาจำกัดในเรื่องของนักเรียนนะครับแล้วก็จำกัดในเรื่องของเว็บไซต์นะครับที่ทำได้แค่ 1 เว็บไซต์นะครับจริงๆตัวนี้ก็ทำได้ 1 เว็บไซต์เหมือนกันนะครับข้อเสียของ Kajabi นี่ก็คือในเรื่องของ ทำคอร์สได้แค่ 3 คอร์สใน 1 เว็บไซต์ทำคอร์สได้แค่ 3 คอร์สนะครับถ้าเราเลือกเป็น plan นี้นะครับแต่ถ้าเราเลือกเป็น plan นี้ก็คือก็ปล่อยขึ้นมานะครับให้เป็น 15 คอร์สนะครับ Product นี่ก็คือเป็นคอร์สนั่นเองนะครับ อาจจะเป็นคอร์สของเราอาจจะไม่ใช่เป็นวิดีโอนะครับ อาจจะเป็นอีบุ๊กอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับแต่ว่าเขาก็ถือว่าเป็นสินค้าตัวหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ได้ 3 คอร์สตัวนี้ได้ 15 คอร์สถ้าอยากได้มากกว่านี้ก็ต้องขยับอะไรแบบนี้นะครับ ในเรื่องของจำนวนนักเรียนหรือว่าผู้ติดต่อของเรานะครับก็จะเพิ่มขึ้นตามแต่ละ plan นั่นเองนะครับ แต่ว่าระบบอะไรต่างๆทุกอย่างเนี่ย Kajabi นี่ทำออกมาให้ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายนะครับถ้าใครไม่มีปัญหาเรื่องงบประมาณนะครับผมก็แนะนำนะครับ แต่ว่า Kajabi เนี่ยจะมีปัญหาในเรื่องของการปรับแต่งเว็บไซต์ที่ไม่ค่อยจะยืดหยุ่นนะครับทำได้ยังไม่ค่อยเต็มที่นักก็คือในเรื่องของ coding อะไรต่างๆพวกเนี้ยเขาจะยังไม่ค่อยปล่อยเท่าไหร่นะครับก็คือถ้าจะปล่อยจริงๆก็ต้องเป็น plan พวกเนี้ยนะครับการปรับแต่ง Custom Code Editor อะไรต่างๆพวกเนี้ยนะครับก็ต้องเป็น plan สูงสุดของเขานะครับถึงจะทำได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราอยากจะปรับแต่งเว็บไซต์ให้สุดๆให้เต็มที่เลยนะครับแต่ว่าการใช้งานอาจจะไม่ง่ายเท่าไม่เรียบง่ายเท่าแล้วก็ระบบอะไรต่างๆโดยรวมเนี่ยอาจจะยังสู้ Kajabi ไม่ได้นะครับแต่จะไปโดดเด่นในเรื่องของคอร์สออนไลน์ที่ทำอะไรได้มากขึ้นนะครับก็ต้อง หันมาเป็นตัวนี้นะครับก็คือ Learn World นะครับ ตัว LearnWorld นี่ก็คือเป็นแพลตฟอร์มที่ เรียกว่าตอนหลังๆมานี่ก็แข่งกับ Kajabi เหมือนกันนะครับ เรียกว่าเป็นคู่แข่งที่ตามมาติดๆของ Kajabi เลยก็แล้วกันนะครับ แต่ว่าการที่เขาจะทำอะไรได้เต็มที่เนี่ย มันจะต้องเป็น plan ที่ค่อนข้างที่จะต้องเป็น plan นี้เลยนะครับ เพราะว่า plan เนี่ยก็คือทำอะไรได้ไม่เยอะนะครับ ถ้าจะมีระบบอะไรที่โดดเด่นในเรื่องของคอร์สออนไลน์ที่ทำอะไรได้มากขึ้น เช่นพวกเหมือนกับว่าเราไม่ต้องไปใช้ พวกโปรแกรมตัดต่อเลยนะครับของ LearnWorld เนี่ยคือเขามีให้ในตัวเลยนะครับ แล้วก็การปรับแต่งเว็บไซต์ที่ ทำได้มากขึ้น แม้กระทั่งเราสามารถที่จะทำแอปพลิเคชันสำหรับมือถือของเรานะครับเขาก็มีให้ด้วยนะครับ แต่ต้องจ่ายเพิ่มนะครับ ซึ่งจ่ายเพิ่มไม่ใช่ราคานี้นะครับ ก็คือบวกเพิ่มจากราคานี้ไปอีก ซึ่งจริง ๆ แล้วราคานี้มันก็เรียกว่าโหดสำหรับคนไทยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าถ้าจะต้องการเพิ่มอีกก็ต้องจ่ายขึ้นอีกนะครับ นี่คือราคารายปีนะครับ แต่ถ้าเราเลือกเป็นชำระรายเดือนก็จะแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าโหดนะครับสำหรับ plan 29 เหรียญ ต่อเดือน หรือ 99 เหรียญต่อเดือนนะครับสำหรับการชำระแบบรายเดือนเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าค่อนข้างที่จะกักอยู่ดีนะครับทำอะไรได้ไม่เยอะอยู่ดีนะครับ โดยเฉพาะในเรื่องของจุดเด่นที่เรามองกันว่าการปรับแต่งเว็บไซต์ที่สามารถทำอะไรได้อย่างเต็มที่นะครับ แต่ว่า 2 plan นี้ก็ยังได้ไม่เต็มที่อยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะตัดออกไปนะครับ ถ้าเราจะมามองใน ตัว LearnWorld นะครับ เราก็จะต้องมามองในเรื่องของการทำอะไรได้เต็มที่เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้น plan ที่จะทำตรงนี้ได้คือ plan นี้เท่านั้น ซึ่งราคาเนี่ยก็คือ 299 เหรียญต่อเดือนเนี่ย ถ้าใครสามารถจ่ายในราคานี้ไหวนะครับ ก็แนะนำนะครับ เป็นตัวที่ใช้งาน ได้ค่อนข้างโอเคนะครับ แต่ว่าอาจจะมีปัญหาในเรื่องของบริการนะครับ ชื่อเสียงก็ไม่ค่อยดีนักนะครับสำหรับตัว LearnWorld นะครับ ตอบคำถามการช่วยเหลืออะไรต่างๆเนี่ยเรียกว่ายังไม่เป็นที่ถูกใจเท่าไหร่นะครับสำหรับชื่อเสียงของเขานะครับ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องนี้ต้องยกให้เป็น Kajabi นะครับที่ เขาค่อนข้างที่จะรักษาในเรื่องของการบริการ support พวกเนี้ยนะครับเขาจะค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับ แล้วก็ ในเรื่องของการใช้งานแพลตฟอร์มเนี่ย Kajabi นี่เหนือชั้นกว่านะครับ แต่ว่าก็ต้องแลกมากับราคาแบบนี้เช่นกันนะครับ แต่ถ้าเกิดใครมองว่า ไม่คิดว่าอยากจะมาใช้งานแพลตฟอร์มอะไรที่มันโหดขนาดนี้หรอก ไม่ต้องถึงขนาดนี้ก็ได้เอาแค่ให้เรามีคอร์สแล้วก็ สามารถขายคอร์สได้นะครับ แล้วก็ยังสามารถปรับแต่งเว็บไซต์ได้ดีกว่าทุกตัวด้วย ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยมันยังมีอีกตัวหนึ่งที่สามารถปรับแต่งเว็บไซต์ได้ดีกว่าพวกนี้อีกนะครับ แลกกับราคาที่อาจจะต้องมาจ่ายเป็นพวกวิดีโอโฮสติ้งที่เราต้องเพิ่มขึ้นมานะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับก็คือตัวระบบของ WordPress เนี่ยนะครับ ที่เราจะใช้ปลั๊กอินของค่าย Dermium เนี่ยนะครับ มันจะสามารถที่จะปรับแต่งเว็บไซต์ ได้ ในระดับ hosting เลยนะครับ ก็คือเรา host เองเลย เราปรับแต่งได้ทุกส่วน เพียงแค่ว่าเราต้องมาเรียนรู้การใช้งานการปรับแต่งมันแค่นั้นเองนะครับ ที่เหลือนะครับถ้าเราทำทุกอย่างแล้วนะครับ สิ่งที่ต้องคำนึงถึงก็คือในเรื่องของวิดีโอ hosting นะครับที่มันจะแตกต่างจากพวก SaaS นะครับก็คือพวก SaaS เนี่ยโดยมากเขาก็จะรวมเป็น พวก วิดีโอ hosting ของเขานะครับ บางค่ายก็จะใช้ของตัวเอง เป็นวิดีโอ hosting ของตัวเองก็คือใช้ hosting ของตัวเองนะครับ บางค่ายก็จะ ใช้ของข้างนอกนะครับ เอามาร่วมกันนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Tutor LMS นะครับ เราต้องไปหาเองนะครับ แต่จริงๆ แล้วทุกวันนี้มันก็ไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่ามันจะมีราคาแพงอะไรนักนะครับสำหรับตัววิดีโอ hosting นะครับ ถัวเฉลี่ยออกมาแล้วราคายังไงก็รวมทั้ง hosting ที่เราอาจจะจ่ายรายปีหรือรายเดือนนะครับ hosting ที่เป็นใช้สำหรับเว็บไซต์ของเราเนี่ยแล้วก็บวกกับ hosting ที่เป็นตัวฝากวิดีโอของเราเนี่ยนะครับรวมกันแล้วยังไงก็ผมคิดว่าก็ไม่เกิน 1,000 บาทนะครับ ก็คือถูกกว่าอยู่ดี แล้วการเลือกใช้ระบบของ WordPress นะครับข้อดีของมันคือปรับแต่งเว็บไซต์ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเนื้อหา ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหน้าตาเว็บไซต์นะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของปลั๊กอินที่เราอยากเพิ่มอยากลดอะไรก็แล้วแต่เราสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ก็คือเป็นตัวที่ผมจะมาแนะนำให้เรารู้จักนั่นเองนะครับสำหรับในบทเรียนถัดๆไปนะครับ เราก็จะมาเริ่มรู้จักกับเว็บไซต์คอร์สออนไลน์ที่ใช้ในลักษณะของการ host เว็บไซต์ด้วยตัวเอง ด้วยระบบของ CMS ที่เป็นตัว WordPress ใช้ปลั๊กอินของ WooCommerce เข้ามาร่วมด้วยนะครับประสานกับปลั๊กอินที่ใช้งานเฉพาะทางอย่าง Tutor LMS นะครับแล้วก็เป็น Team Edumax นะครับที่เราจะใช้งานร่วมกัน มีการปรับแต่งตั้งค่าร่วมกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าขั้นตอนที่เราจะทำพวกเนี้ยมันจะต้องทำยังไง เดี๋ยวลองไปดูหัวข้อในเรื่องของหัวข้อเกี่ยวกับขั้นตอนนะครับทั้ง 7 ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวลองไปดูตรงนั้นนะครับสำหรับบทนี้นะครับก็คงจะให้เข้าใจคร่าวๆไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่ผมยกมานะครับ Teachable Kajabi LearnWorlds หรือว่า Tutor LMS นะครับที่แบ่งแยกออกเป็นทั้งฝั่งของ SaaS นะครับแล้วก็ฝั่งของ WordPress นะครับ แต่ที่เราจะเรียนรู้กันจริงๆ ก็คือฝั่งของ WordPress นะครับด้วยการปรับแต่งตั้งค่าในลักษณะของการ host เว็บไซต์ด้วยตัวเองนะครับแล้วก็คุ้มค่าที่สุดนะครับเป็นตัวที่ผมคิดว่าคุ้มค่าที่สุด แล้วก็ไม่ได้ถือว่ายากเกินไปนะครับก็คือขั้นตอนจริงๆ โดยสรุปเนี่ยมันถ้าเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างมันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากนักนะครับ ดีกว่าที่เราจะต้องมาเลือกเป็นระบบพวกนี้นะครับที่แม้มันจะง่ายก็จริง แต่ว่าในความง่ายของมันก็ยังมีการกักฟีเจอร์อยู่นะครับ แล้วก็ การปรับแต่งเว็บไซต์ก็ยังทำได้ไม่สุดอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาเรียนรู้กันในฝั่งของ WordPress นะครับ เดี๋ยวไปติดตามหัวข้ออื่นๆ เรื่องอื่นๆ ในบทถัดไปกันครับ ผมมีข่าวดีมาบอกครับสำหรับคนที่อยากเรียนคอร์สฟรีนะครับที่เจาะลึกเรื่องการทำเว็บไซต์คอร์สออนไลน์จริงจังคอร์สที่ผมเคยทำขายราคา 8,000 กว่าบาทแต่วันนี้ผมกำลังเอามาแจกฟรีในกลุ่มลับนะครับ ขอแค่กดติดตามช่อง YouTube LandyCourse ไว้ตอนนี้เลยนะครับแล้วไปเข้าร่วมกลุ่มลับทาง Facebook ได้เลย ดูตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับกดเข้าร่วมแล้วรอผมอนุมัติได้เลย